ในที่สุดนะคะน้องแมพเขาก็กลับมาเปิดแล้วนะคะ และนี่นะคะน้องๆจะเป็นเขาาอัญมณีสีแดงบอกเลยว่าชิ้นนี้สวยละห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะเพราะมันจะมีอัญมณีสีแดงอยู่กลางหน้าผากของเราด้วยนะคะบอกเลยว่าเฮ้ยแจกเพียงแค่1000ชิ้นพอใส่ออกมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งมันใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะน้องๆพี่แป้นไม่อยากให้พลาดเลยเพราะของชิ้นนี้มันง่ายมากๆแค่อาศัยความวเท่านั้นเองเพราะมันหมดไวเด้อไปดูกันเข้าแมปตามพี่แป้มาเลยค่ะพี่แป้นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าต้องทํำยังไงซึ่งให้น้องนนนะคะจับไอหุ่นนี้ไว้ให้ดีๆนะคะก่อนหน้านี้เขาแจกของมาเยอะมากๆผีแ่แปลงทําคลิปลงทุกวันเลยใครมาดูบ่อยๆน่าจะรู้นะคะแล้ววิธีการทําก็คือให้นอนองๆเดินลงมาตรงนี้ได้เลย ะเห็นว่ามันจะเป็นหมู่บ้านครา่งน้าใช่ไหมสําหรับมือใหม่ก็ทําได้เหมือนกันค่ะเพราะหาน้องๆฟาร์มไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเขาจะรีเซนตลูกอมค่ะน้องๆเมื่อเรากดเปิดประตูนะคะเขาจะโยนแคนดี้มาให้เราเราจะต้องเก็บแคนดี้ของเขานะคะเมื่อเขาโยนมานะคะน้องๆซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บผ้าไปโดนก้อนหินเราจะเจ็บนะคะน้องๆหากเราเจ็บมากๆเราก็จะตายนั่นเองซึ่งบางทีเนี่ยประตูเนี่ยไอ้หลังมันจะชอบแย่งเปิดนะคะน้องๆมันอาจจะยากนิดนึงนะคะใครเล่นในโทรศัพท์อาจจะเดินช้าค่ะเมื่อน้องเก็บได้750ลูกอมแล้วนะคะให้น้องกดรีเซ็ ได้เลยนะคะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆแล้วให้น้องมาคลิกตรงนี้ค่ะแล้วน,น้องก็กดดูของว่าเอ้ยของเหลือเท่าไหร่แล้วก็รีบมารับเลยขอย้ํานะคะของชิ้นนี้มาเวลา7จ็ดโมงเช้าเท่านั้นฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะเขาจะรีแคนดีของน้องๆค่ะตอน7จ็ดโมงมาทําด้วย